สวัสดีครับ มาพบกับผมทำกับข้าวง่ายๆ สไตล์บ่าววุฒิภูอ้อมครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าววุฒิก็จะพาพี่น้องมาเฮ็ดผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ครับพี่น้อง นี่ครับว่าใส่อิหยังแหน่ ก็จะมีกะหล่ำปีนะครับ อันนี้ก็วุ้นเส้นบ่าววุฒิก็ได้แช่น้ำแล้วก็ตัดให้มันสั้นไว้แล้วครับพี่น้องนะครับ กับประมาณนี้ครับสั้น แล้วก็จะมีไข่ครับ ก็จะใส่สามฟองครับพี่น้องนะครับ ผักที่เราสิใส่ก็จะมี อ่า ใบตั้งโอ หรือว่าใบขึ้นฉ่ายครับพี่น้อง อันนี้ก็หอมบัวครับ หั่นไว้แล้วครับ อันนี้ก็เป็นหอมใหญ่ครับ อันนี้ก็หั่นไว้เรียบร้อยครับ อันนี้ก็มะเขือเทศ ใส่สองหน่วยครับ อันนี้ก็เป็นกระเทียมสับไว้เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ ส่วนเครื่องปรุงก็เดี๋ยวก็สิขึ้นให้เบิ่งเด้อครับเด้อนะครับ เราก็มาเริ่มผัดกันเลยครับ นี่ครับ เทน้ำมันลงไปครับพี่น้อง อ่า ให้น้ำมันร้อนครับบัดนี้ นี่ครับ พอน้ำมันเราร้อนเราก็ใส่ไข่ลงไป ถ้าให้ไข่เซ็ตตัวจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ผัดไปเรื่อยครับ นี่ครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็สิตักพักไว้ก่อนครับไข่เราก็จะได้สวยงามครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่ทีหลัง นี่ครับ นี่ก็เติมน้ำมันลงไปอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็กระเทียมลงไปครับบัดนี้ ผัดให้กระเทียมหอมครับพี่น้องบัดนี้ นี่ครับ อันนี้กระเทียมก็หอมเหลืองดีแล้วครับ ไอ้ผมก็จะใส่ไอ้นี่ครับ หอมหัวใหญ่นะครับ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปผัดครับ นี่เราก็ผัดให้หอมใหญ่เราสุกหอมดีครับ นี่ครับนี่ก็ได้สุกหอมประมาณนี้ครับพี่น้อง อันนี้ก็ใส่กะหล่ำปีลงไปผัดให้มันสุกครับพี่น้อง นี่ครับ ผัดให้กะหล่ำปีเราสลดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับนี่ครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง อันนี้ก็กะหล่ำปีเราก็สุกสลดดีแล้วพี่น้อง ก็สิใส่วุ้นเส้นเราลงไปครับพี่น้อง ผัดผัดผัดให้เข้ากัน อันนี้ก็เติมน้ำนะพี่น้อง ใส่น้ำลงไป น้ำอันนี้เราก็ใส่ไป ซะก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ใส่ประมาณนี้ไว้ก่อน ถ้าเราผัดไปแล้วครับพี่น้อง ถ้าเส้นเรายัง บ่นุ่ม เราก็ค่อยมาเติมอีกครับพี่น้อง ครับ ก็สิปรุงรสครับพี่น้องบัดนี้ สิใส่น้ำมันหอยลงไป อันนี้ก็ประมาณช้อนหนึ่งนะพี่น้อง ช้อนครึ่งนะพี่น้อง น้ำมันหอย นี่ก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ก็เป็นซอสฝาเขียว ช้อนครึ่งคือกันครับพี่น้อง อันนี้น้ำตาลก็แล้วแต่มักเด้อครับเด้อ ความหวานก็ได้ อันนี้บ่าววุฒิก็ใส่ประมาณช้อนหนึ่งครับ อันนี้ก็ผงนัว คันผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อครับเด้อ นี่ครับ น้ำปลาก็ใส่ขอบกระทะจักหน่อยครับ เพิ่มความหอม นี่ครับ ก็นี่ก็ใส่ซีอิ๊วดำหวานครับพี่น้อง เพิ่มสีสันเข้าไปอีกครับ เพื่อจะ สิเฮ็ดให้อั่น ผัดวุ้นเส้นเราสี เป็นตากินนะครับพี่น้อง สีสันสวยงามนี่ครับ เห็นบ่ ครับ อันนี้เราก็สิผัดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อันนี้ก็น้ำก็แห้งแล้วพี่น้องนี่ผัดจนน้ำแห้งจั่งซี้ล่ะ ประมาณนี้เราก็บ่าววุฒิก็สิชิมครับนี่ อันนี้คือชิมเบิ่งเส้นนะครับเด้อ ว่า เส้นเรานุ่มดีหรือยังครับ แต่อันนี้บ่าววุฒิชิมแล้ว แต่ว่าไอ้เส้นมันยังแข็งอยู่ครับ ยังบ่ทันได้นิ่มดี ก็เลยมาเติมน้ำอีกครับ บัดนี้ก็สิผัดไปอีกจนน้ำแห้งนะพี่น้อง แล้วค่อยมาชิมเบิ่งเส้นอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับ อันนี้ก็น้ำแห้งนะครับพี่น้อง นะครับ ก็ชิมเบิ่งครับบัดนี้ เบิ่งเส้นอีกรอบหนึ่งว่าเส้นมันนุ่ม ดีหรือว่ารสชาติแซ่บหรือยังครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็ อ่อนนุ่มดีแล้วครับพี่น้อง รสชาติก็ แซ่บแล้ว อันนี้ก็สิใส่ไข่ลงไปครับ เอาไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันกับเส้นครับพี่น้อง ครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง พอผัดได้ส่ำนี้เราก็สิใส่ผักลงไปครับพี่น้องบัดนี้ นี่ครับ ผักที่เราหั่นไว้ เราก็ใส่ลงไปครับ มันเราก็ผัดให้ผักเขาสุกครับพี่น้อง หอมขนาดพี่น้องเอ้ยหอมมันใบตังโอครับตอนนี้ นี่ครับผักเขาก็สุกดีเรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ยเป็นตากินเป็นแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ครับ น่ากินบ่พี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวสิกินให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่ครับสิชิมให้พี่น้องเบิ่งก่อน โอ้ยหอม บ่าววุฒิมักหลายครับผัดวุ้นเส้น กินเฮ็ดปานใดก็บ่เหลือครับพี่น้องแซ่บ ไปอยู่ไสก็เห็นผัดวุ้นเส้นนี่ย่างผ่านก็ต้องกลับไปซื้อใหม่ครับพี่น้อง นะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าววุฒินำแหน่เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าววุฒิขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ